รอยหลุมสิวมีการรักษาหลายวิธี ตั้งแต่การใช้ยาทา การใช้ยากิน การทำทรีทเมนต์ การใช้เครื่องมือผลักดันยาต่างๆเข้าสู่ผิวหน้า นะครับ วิธีการเหล่านี้นะครับ ได้ผลน้อยมาก นะน้อยมาก สำหรับรอยหลุมนะครับ คิดว่า อาจจะผ่านขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวผมเองผมไม่ทำขั้นตอนนี้เพราะถือว่ามัน เสียเงินแล้วไม่ค่อยได้อะไร ไม่คุ้มกับค่าเงินที่เสียนะครับมันไม่ค่อยขึ้นหรอกครับ วิธีถัดมาก็คือการทายาร่วมกับการใช้เข็ม เข็มเล็กๆอาจจะจิ้มบริเวณผิวหน้าตามตำแหน่งต่างๆจิ้มตามรอยหลุม นะฮะ จิ้มแล้วก็ทายานะให้ยามันซึมเข้าไป วิธีนี้ ต้องฉีดยาชา นะครับแล้วก็หลังทำหน้าก็ รอยช้ำระบมมีรอยเข็มมีจ้ำเข็มอยู่ ก็มีความเจ็บปวด นะครับ แล้วก็ต้องทำหลายครั้ง ผลที่ได้ ก็น้อยอีกเช่นกันนะ เสียเงินเสียเวลาเจ็บตัวได้ผลน้อย ถ้าเป็นผมผมก็ไม่ทำวิธีนี้นะสองวิธีแล้วนะครับที่ผมไม่ทำ ทีนี้มาวิธีถัดมา กรอขัด นะใช้เครื่องมือในการกรอการขัดตรงรอยหลุม วิธีนี้ก็ได้ผลน้อยเช่นกัน ขัดลงไปลึกก็ไม่ไหวแสบแดงนะฮะ ขัดตื้นๆก็ไม่ได้ผล ถ้าเป็นผมผมก็ไม่เลือกวิธีนี้นะครับและวิธีสุดท้ายที่ผมสนใจและอยากทำ <laughs> ก็คือการทำเลเซอร์ สำหรับ หลุมสิว ก็ จะทดลองทำดูนะถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ทดลองทำดู ยังไงก็ขึ้นบ้างนะครับไม่มากก็น้อย และการทำเลเซอร์ก็มีข้อดีอย่างก็คือ1ใช้เวลาน้อยอันที่2ความเจ็บปวดน้อยนะครับเจ็บปวดน้อย แล้วก็ โอกาสที่หลุมสิวมันตื้นขึ้นมากกว่าวิธีอื่นๆทั้งหมดที่กล่าวมานะ ค่าใช้จ่ายมันก็พอๆกับวิธีอื่นนั่นแหละครับนะ การทำเลเซอร์เป็นวิธีที่น่าเลือกที่สุดนะ ถัดไปแล้วถ้าทำเลเซอร์ไปแล้ว หลายๆ ครั้งแล้ว มันไม่ยอมขึ้นแล้วมันขึ้นมาได้ระดับหนึ่งมันจบแค่นั้นแล้ว <laughs> ก็ต้องยอมรับมันนะครับว่ามันได้แค่นั้นจริงๆ ถ้ามันได้แค่นั้นแล้ววิธีอื่นที่จะเสริมก็คือการฉีดสารเข้าไป ฟิลเลอร์นะครับเติมลงไปตามหลุมเล็กๆเหล่านั้น เติมลงไปแล้วมันก็จะตื้นขึ้นบ้าง เล็กน้อยหรือตื้นขึ้นมากก็แล้วแต่ สภาพการ ยึดการดึงรั้งของผิวข้างล่างนะฮะ แต่ว่าการทำฟิลเลอร์นั้นมันมีอายุเพื่อมันหมดอายุนะครับ6 เดือนปีหนึ่งก็ต้องมาเติมนะฮะ ก็มีอยู่แค่นั้นขั้นตอนในการรักษาหลุมสิวนะครับ ทีนี้รอยแผลเป็นก็มีอีกชนิดที่เป็นแผลเป็นนูนนะ ถ้าเป็นแผลเป็นนูนที่มันโตจนน่าเกลียดผิดรูปทรงมากๆมันก็จำเป็นที่จะต้องรักษา ก็โดยการฉีดยานะครับใช้ยาฉีดเข้าไปเพื่อลดขนาดของมันลงฉีดตรงบริเวณที่เป็นนะครับ เอาละครับวันนี้คงได้ความรู้กันพอสมควรนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าอยากให้เพื่อนทราบต่อก็กดแชร์นะฮะ ถ้ามีคำถามก็โทรเข้ามานะหรือ Facebook เข้ามานะครับ ก็จะ ทำเป็นคลิปต่อไปนะครับ สุดท้ายแนะนำยาของคลินิกนะครับ จากประสบการณ์ในการรักษาเมื่อก่อนใช้ตัวละลายสิวกับ ตัวฆ่าเชื้อสิวทาก่อนล้างหน้าและหลังล้างหน้าในการรักษาสิว ควบคุมสิวได้ระดับหนึ่งครับผมได้คิดยาขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่งผ่านอย.เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ทดลองในคลินิกแล้ว ประสิทธิภาพดีมากนะครับป้องกันสิวอุดตันได้ดีลดสิวอักเสบได้ดี นะ ก็แนะนำให้ใช้กันทดลองใช้ดูนะครับ ก่อนใช้อ่านฉลาก ให้เข้าใจปฏิบัติตามนั้นอย่าทำนอกเหนือนั้นนะครับเพราะจะเกิดการระคายเคืองขึ้นได้นะ วันนี้คง แนะนำเพียงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้า ในตอนหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ